โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ในเกม Gun ทรีดี นะ ซึ่งใน Gun ทรีดี ก็ไม่ได้เล่นมานานอีกแล้วนะฮะ ก็วันวันก็เล่นแต่เกมอื่นนะทุกคน เออ ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มานานครับ โอเคเขาก็สลับเกมนี้นะฮะ รู้สึกว่าเขามีอัปเดตด้วยอันใหม่นะทุกคน ตอนนี้ครับเขาอัปเดตชนเผ่า เอ่อ อ่า พวกปืนป่านั่นเองทุกคนนี่ ชนเผ่าน่าจะเป็นเจ้าป่าทุกคนนี่ เนี่ยครับ เอ่อ เหมือน เหมือนจะเป็นตัวโบราณนี่ทุกคน เจ้า เจ้าป่าตัวโบราณนะทุกคน โอ้ มีโล่ มีปืนใหม่แล้วเนี่ยอะไร อันนี้คืออะไรทุกคน อันนี้ผมคุ้นๆมากเลยนะ และมี มี skin มีชุดอะไรเต็มเลยทุกคนนี่ แต่เราขอ แต่เราขอได้เงินก่อนได้ไหมทุกคนปะ มาดูกันเลยทุกคน ดีนี่ได้อะไร โอ้ ตอนนี้ก็ได้เงินนะทุกคน ไม่ได้เพชร มา ลองอันนี้กัน อู้ได้เงินอีกแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรามาให้เดากันทุกคนนี่ เดี๋ยวขอ เอาสามอย่างทุกคน มากดเลย อยากได้สมบัติ อยากได้สมบัติ โอ้โห ได้หน้ากากทุกคน โอเค มา ได้ลูกเต๋ากันเลยทุกคน มาเลยทุกคน ตอนนี้ก็ได้สีทุกคน โห ได้แบบนี้ขึ้นมาทุกคน โอ้โห โอเคนะ แบบนี้ อันนี้ผมรู้สึกว่าเขาอัปเดต อ่า พวกตัวเวอร์ชันนะฮะ สองจุดศูนย์ นะฮะทุกคน เวอร์ชันนี้นะ ได้เขาอัปเดตไปหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราขอตั้งเวลาไข่ก่อนทุกคน โอเค ทีนี้นะฮะ ตอนแรกก็จะมีอาวุธใหม่แล้วนี่คือโล่นะทุกคนที่ได้มาแล้ว แต่นี้รู้สึกอาวุธไม่ได้ได้อะไรเลย โอเคนะ ตอนนี้นะฮะ เขาอัปเดต map map ฟรีมาด้วยนะทุกคนนี่ map ฟรีอัปเดตแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ อ่า นี่นี่ map ฟรีเลยนะฮะ อันนี้เลยทุกคนนี่ map ฟรีเราเข้าไปเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาอยู่ใน map ฟรีทุกคนเนี่ย ทีนี้นะ แล้วก็มากดตรงนี้แล้วกันนะ นี่คือ map ฟรีนะทุกคน มาเลย ทีนี้ก็เราเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วทุกคน มีผู้เล่นหลายคนเลยที่อยากเล่นนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วเพราะเขาอัปเดต เล่นฟรีนะทุกคนนี่ เล่นฟรีนะฮะ ทีนี้ก็เปลี่ยนมุมมองนะฮะ เรายิงก่อน เดี๋ยวมานี่มานี่ เดี๋ยว เฮ้ยจะก้มทำไม รีบไปเร็ว ไปจัดการมันแล้ว ตอนนี้นะเราเล่นเหมือน Free Fire ทุกคนเนี่ยรู้สึกเวลาเปลี่ยนภาพเนี่ยเราจะเห็นตัวฉันนะฮะ เราเห็นตัวเองแล้วนะ คือตอนนี้ก็แหลกมากทุกคนผู้เล่นมาเล่นเยอะมาก เดี๋ยวผู้เล่นมันมา โอ้ยตายแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนโดนรถทับทุกคน โอเคหมดเวลาแล้ว โอเค เล่นโหมดฟรีก็เล่นง่ายนะทุกคนเออ ตัวนี้รู้สึกว่าจะตั้งเวลานะอุ้ยแต่อาการมันแหลกนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะรู้สึกว่าผู้เล่นมาเล่นเยอะมากเลยนะแบบเกือบจะร้อยคนแม่งจะแหลกทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะโอ้โหไม่ทันตั้งตัวนะทุกคน ไปมาโชว์ความเท่กันทุกคน โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราฆ่าไอ้ทหารไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราจะไปรีบเอารถเลยทุกคนเนี่ย ตอนนี้เราสตาร์ทรถแล้วนะแล้วเราเดี๋ยวเราจะขับไปทุกคนนี่ เราสามารถขับรถได้ รถอะไรมันมาขวางวะน่ะรีบชนมันก่อน ตอนนี้เราต้องเริ่มถอยหลังทุกคน ไปเร็ว โอเคถอยหลังถอยหลัง ทีนี้เราต้องขับไปทุกคน ตือตือไปไปไป เร็วเราต้องหนีจากที่นี่เพราะกลุ่มโจรอาจจะเยอะเกินไป โอ๊ยหนีออกไปได้โอ๊ยอะไรติดวะเนี่ยโอเคออกแล้วทีนี้เราต้องรีบหนีทุกคน โอเค โอ้โห ใครมาอยู่โอ้ย ว่าแล้วว่ามีใครมาอยู่ในด้านหลังของผมนะทุกคนผู้ร้ายมาอยู่ในด้านหลังผมตอนที่ผมขับรถอยู่ไอ้บ้านี่นี่ แอบมาอยู่ในด้านหลังทุกคนมันฉลาดเดี๋ยวเราเพิ่มเลือดก่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ยตายหลายรอบเลยเดียวเรา ตอนนี้ก็ยิงยากทุกคนเพราะว่า ไหนเว้ยอ่ะนี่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 ด้านบนด้านบนนะ จ้องจ้องมันดูจ้องมันดู มอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เราต้องเหยียบมัน ตอนนี้เราต้องย่องทุกคน แต่เราสามารถย่องได้ทุกคนมารีบย่อมันย่อมันก่อน เราต้องย่องมันก่อนแอบเข้าไป โอ้โหมันไปแล้ว ตัวมันน่ะ โหไปไหนแล้วน่ะ ต้องแอบย่องแล้ว แอบยิงมัน เออยิงไม่โดนยิงไม่โดนแต่มันอาการแหลกทุกคนมันเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ โอเคโดนไหมโดนไหมเล็งโดน แต่มันอึดมากเลยนะ เดี๋ยว โอ้โห เรียบร้อย จากการแล้ว โอ้โห ทุกคนแม่งจากการอย่างแม่นทุกคน โอ้โห โดนพอดีอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ใครยิงวะน่ะ เดี๋ยว ต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว แต่รถพังด้วยทุกคน เราเตรียมรถไว้ก่อน มาถนนเลย ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นแบบตอนเย็นนะ เอ้ย เราหลบก่อน โอ้โห เกือบไปแล้ว เตรียมรถเร็ว เตรียมรถ ทีนี้รถอยู่ไหนแล้ว เนี่ยรถอยู่นู่น เราเตรียมไว้ก่อนทุกคน ทีนี้ ไปขึ้นรถไป ไปรถของฉัน โอเค ทีนี้เรา โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห โอ้ยจะตกจะตกจะตก โอเค เรารีบเรารีบกลับเลยทุกคน รีบรีบกลับเลย โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโคตรโอ้ยเฮ้ย ไปแล้ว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  เดี๋ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันก็มาขยันยิงตอนขับรถนะทุกคน โอเคนะ มันขยันนะ แต่นี่หมดเวลาแล้วทุกคน แมปใหม่ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคน เออ แมปฟรีนะ นี่เพลย์ฟรีนะทุกคน แบบสุดยอดเลยนะ หมดเวลานะทุกคน ทีนี้นะฮะ อีกเวลาสี่นาทีทุกคน ไหนว่ารถ เออ ขับรถไปเร็ว ไปลูกพ่อ เร็ว โอ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้โห ตาย ตายคาที่ในรถ เรารีบไปก่อนเร็ว ปึ๊บอะจึ๊บปึ๊บอะจึ๊บปึ๊บ มาแล้วนะ ทีนี้ก็ อยู่ที่นี่แบบไม่ไหวแล้ว แต่เนี้ยแบบแหลกมาก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เร็วไปเร็วไปเร็ว รีบหนีก่อน ทีนี้โจรมันเยอะมาก เฮ้ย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  เรารีบเรารีบก่อนเรารีบก่อน แค่แบบแอบให้มันเนียนๆนะทุกคน จืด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 ไปละ เราต้องออกจากที่นี่นะ เนี่ย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนคันรถก่อนทุกคน มายัง โอเค ลูกพ่อ มาแล้วใช่ปะ เดี๋ยวเราไปนะ ทุกคนไป ขับรถไปเลย เฮ้ย มันมีคนผ่านไป โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว ออกจากรถก่อน ออกจากรถ โอ้โห เขาเป็นเพื่อนเราปะเนี่ย นายจะมาแอบฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวแล้วเนี่ย นายไม่ได้ฆ่าฉันเลยเหรอ โอ้โห แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพื่อน อย่าแทงฉันนะ ฉันจะให้อภัยแก แป๊บนึงเดี๋ยวฉันจะพาแกไปเอง อย่าอย่าเอามีดมาขู่ฉันดิ มันมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ออกก่อน ออกก่อน เฮ้ย ออกก่อน รถจะระเบิด โอ้โห รถระเบิด โอ้ ตอนนี้เราวาร์ปมาแล้ว เมื่อกี้เราตายทุกคน รู้สึกว่าที่นี่มันจะมีจระเข้ด้วยเราเมื่อกี้เราลงในน้ำ เอาแหละ แมปนี้แบบสวยงามมากทุกคน แมปแบบธรรมชาติแบบดวงอาทิตย์ก็สวยนะ แมปนี้อัปเดตนานแล้วทุกคน อัปเดตแบบเป็น สองจุดศูนย์ เอ้ย โอ้ย ใครใช้อาวุธแบบโกงๆวะเนี่ย คุยมองมองมุมไกลมันก็ลำบากนะเนี่ย ทีนี้พวกนี้มันอาจจะ เราต้องแอบจ้องยิงมันอะ แบบยิงไม่ค่อยได้เลย ยิงไม่ค่อยแม่น เฮ้ย impostor นี่ impostor มาแล้ว โอ้โห ไอ Among Us อี the impostor เดี๋ยวมีปลาฉลามด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ที่นี่เขาอัปเดตทะเลแล้วนี่ รู้สึกว่าใน map นี้ใน map เอ่อ play free นะ รู้สึกจะอัปเดตด้วยทะเลนะ อู้นี่กระดูกไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย โห ในยุคดึกดำบรรพ์เลยทุกคน ตอนนี้พี่ก็ไม่อยู่ในที่ไหนก็ไม่รู้ มีแต่ เอ่อ มีแต่กระดูก เอ่อ พวก พวก เอ่อ ไดโนเสาร์ซอรัสอะทุกคน ฟอสซิลอะ เหมือนฟอสซิลอะเนี่ย เนี่ยเหมือนกระดูกฟอสซิลทุกคนเนี่ย เรามาอยู่ใน map อะไรไม่รู้แหละ แล้วอยู่ในแบบ map ฟอสซิลนะ เออ map ฟอสซิล เนี่ยอะไร โอ้โห มีขาไดโนเสาร์ฟอสซิลด้วย เต็มเลยกระดูก กระดูกไดโนเสาร์เนี่ย โอ้มีนะมี มีน้ำตกด้วย ไอ้รู้สึกว่านี้น่าจะเป็นโจรสลัดนะเนี่ย ที่เนี่ยเนี่ย แบบไม่ได้รีวิวเลย ว้าว เอ้า ตาย กี้ตกน้ำตายเหรอเนี่ย เอ้า
พี่น้อง
โอ้โห เดี๋ยวเรารีบ เดี๋ยวรีบไปฆ่ามันก่อนทุกคน ทีนี้เนี่ย มันต้องสมควรแล้ว รีบยิงมันก่อน โอ้โห เรียบร้อย ขอโทษนะ ฉันไปก่อนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันโดน อุ้ย ใครยิงวะเนี่ย เราต้องรีบขับรถจากที่นี่ โอ้ย ทีนี้เราต้องหาเจอที่มันยิงอ่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วทุกคน ระวังด้วยนะทุกคน ตอนนี้ก็เราย่องไปก่อนทุกคน ทันไงเราย่องเราย่องมันยิงวะ เออ โอ้โห มันไปแล้วทุกคน เฮ้ยอย่ายิง อย่ายิง เฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน โอ้นี่เรือใช่ไหมเนี่ย แต่มันขับไปนู่นแล้วว่ะ แต่ห้ามจมน้ำด้วยทุกคนมันเป็นทะเล เฮ้ยใครยิงวะ เดี๋ยวเราอุ้ยแต่มีคนยิงอ่ะทุกคน เฮ้ยใครวะจัดการมาเร็ว โอ้โห โหแต่เนี้ยที่ไปเราไปจัดการ เอฟ บี ไอ ทุกคน เอฟ บี ไอ มันเป็นตัวโกง เอฟ บี ไอ ไอ้ป้าตำรวจจงไปตายซะเร็ว เร็วเข้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราใจเย็นๆนะเราจะไม่หัวร้อนเยอะ ทีนี้เราไปจัดการไอ้เจ้าโอ้โหเราปีนทำโอ้นี่คือปีนบันไดใช่ไหมเนี่ย แบบ ปึ๊บกูแบบไม่ได้เดินเหยียบสบายนะ ทรายนี่ก็แบบเหยียบแบบอึดๆมากนะทุกคน โอเคนะครับก็การก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม Gun ทรี ดี นะถ้าใครใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ